ว่าถึกบึกเขาต้องนำเบิ้งครับผม เออ เดี๋ยวนำเบิ้งครับผมจะเป็นจังใด พี่น้อง ติดตามครับผม นี่ ว่าจะมีของโซ่ครับผมเขาต้องนำ พี่น้องที่มีของโซ่เขาต้องนำเบิ้ง เดี๋ยวเบิ้งเดี๋ยวเบิ้งครับผม เดี๋ยวมา ติดตามครับ บึ้มย่ำใดเดี๋ยวเบิ้งบึ้มย่ำใด รอครับผมรอ ปล่อยดึงแล้วครับผมพี่น้อง เสียนลมเฮาครับผม พี่ลมหนองบัวลำพูครับผมพี่น้องกำลังจะเอาปลาใหญ่ขึ้นโซ่ครับพี่น้องติดตามครับผม เออ สาวเข้าไป สาวเข้าไป อยู่บ่อยู่ อยู่บ่อยู่อยู่บ่อยู่ครับผม ฮะ บ่น่าจะอยู่หั่นโอ้พญาโบว่าบ่น่าจะอยู่ว่าซั่น อยู่อยู่อยู่ครับผมอยู่นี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 ่โอ้ แหบางต้องคอยครับผมต้องคอยเอาเออ
แหบางมึกกระดาษ
โอ้ยอยู่บนนอกวาดพี่น้องเอ้ยบอกว่าแหหน่อยครับผมพี่น้องติดตามครับผม ติดตามครับผม มา รุ่นครับผมรุ่น รุ่นเอา เอา เอา แหกันน้อยเอาเบือน้อยครับผมพี่น้องต้องคอยเฮ็ดเอาโอ้ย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 อยู่บ่อยู่ อยู่บ่อยู่
ปลาบึกในตำนานพี่น้อง
เอา โอ้ยเห็นหางแล้ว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 
หรือพ่อใหญ่ล่มเขานี่แหละครับ เอา ทีมงานทั้ง หนองบัวลำพูว่าสั่น
ฮะตัวนี้ใหญ่ว่าสั่นพี่น้องตัวนี้ใหญ่ว่าสั่นเอา เอาขึ้นบ่ขึ้นขึ้นบ่ขึ้นโอ้ยดิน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 เอา เอา เอาคุ้มกันโดนขนาดครับผม เอา อุ้ยเห็นแล้วครับโชว์แล้วครับผมโชว์แล้วโชว์แล้วพี่น้องโชว์แล้วหาหาคนถึงซอยนะครับบ่ได้ดอกบ่ได้อนุญาตอนุญาตต้องอนุญาตครับผม เออต้องอนุญาตให้เอาขึ้นครับผมพี่น้องให้เดี๋ยวอนุญาตเอาซอยก็สันบ่ขึ้นเดี๋ยวจะพาไปใกล้ๆโอ้ย จังบักสัง จังบักสังของสังของแท้เลยครับผมเสี้ยนลมเฮาจังบักสัง จังบักสังโอ้ ย อุ้ยเปิดเปิดเบิ่ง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 ครับผมจังบักสังจังบักสัง อาดอีพ่ออีแม่ครับผม แหนี่สุดยอดเลยครับผมพี่น้องปาด เออไปเบิ่งไกลๆมาเฮามา เออข้ามบ่ใหญ่เบิ่มไปเลยเออบ่ใหญ่โบไปเลยเฮาไปเบิ่งมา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  เดี๋ยวไปเบิ่งไปเบิ่ง พี่น้อง มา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 เฮ้าเดี๋ยวไปเบิ้งครับผม เดี๋ยวเบิ้งกันครับผม
เราครับ
นี่โอ้
ไซส์ประมาณเกือบยี่สิบโลมั้งนี่
ย ได้บ่ยี่สิบบ่
เกือบถึงเนาะ
อ่าเนี่ยนี่ไหมครับผมพี่น้องสองตัวครับผม
ใส่ไงครับ
พี่น้องสองตัว
ตัวนี้ครับ
อุ้ย อีบอยอีแม่ครับผมพี่น้องสุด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 ครับผมเออ
ว่าประมาณนี้แหละครับ
ยี่สิบโลนะ
ยี่สิบเศร้าเศร้าเศร้า
สองตัวมันไม่ได้หลายตัวแล้ววะนี่
สี่แล้วครับ
สี่หางแล้วครับผมพี่น้อง
ถือสองตัวบนตัวนี้
ถือมาสองตัวนี่เอาเจ้าบ่เห็นบ่
สองตัว
คู่กลุ่มเห็นตัวเดียวเป็นเลี้ยงแต่ตัวใหญ่เนี่ยครับผม คู่กลุ่มมันเลี้ยงแต่ตัวใหญ่ครับผมเพิ่นพามันทิ้งตัวเดียว
อีกตัวหนึ่ง
เอาเอามันมันครับสองสี่หางแล้วนะครับผม
สุดยอด
แหพานี่โคตรหมันครับผมพี่น้อง
มื้อนี้สงสัยจะเป็นแชมป์แล้วเพิ่นน่ะ
เอาเอาจัดไปครับผมไม่ได้ไม่ได้เฮาต้องฟ้าวครับ ป่ายังอีกหลายป่ายังอีกหลายครับผม